สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ในจุดพื้นที่ของ Bến xe Mien Dong Moi นะครับหรือแปลเป็นไทยก็คือสถานีขนส่งเมียนดงแห่งใหม่นะฮะ ก็ตั้งอยู่บริเวณย่านชานเมืองในนคร Ho Chi Minh City ของประเทศ Vietnam นะฮะนี่ครับตรงนี้ด้านบนนี้ก็เขียนเป็นภาษา Vietnam นะครับก็คือชื่อของสถานีขนส่งเมียนดงแห่งใหม่นะฮะแล้วก็จะมีจุดของ ป้ายสีขาวด้านหน้าด้วยนะฮะมีทั้งภาษา Vietnam แล้วก็เป็น ภาษาอังกฤษนะครับ เหนือภาษาอังกฤษนี่จะเขียนว่า The New Eastern Bus Terminal นะครับก็จะเป็นจุดของสถานีขนส่งสายตะวันออกแห่งใหม่นะครับเนี่ยฮะ ตรงจุดนี้ก็เป็นสถานีขนส่งสำหรับเส้นทางสายตะวันออกนะครับ ก็ที่ Vietnam เนี่ยเขาจะมีสถานีขนส่งที่แบ่งกันไปหลายที่นะครับสถานีเมียนดงนะครับ สถานีเมียนเตยพวกนี้นะฮะแล้วก็มีอีก 2-3 สถานีซึ่งเป็นสถานีใหญ่ๆครับในการเดินทางไปยัง พื้นที่ภูมิภาคต่างๆของประเทศ Vietnam นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณด้านหน้าแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นจุด ทางเข้าออกนะครับ เนี่ยจุดของบริเวณพื้นที่ทางเข้านะฮะของ สถานีขนส่งเมียนดงแห่งใหม่ นะครับแล้วก็จุดของสถานีขนส่งเมียนดงแห่งใหม่เนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับ จุดของสถานีรถไฟฟ้าด้วยนะครับ ที่โฮจิมินห์นี่ก็เพิ่งเปิดให้บริการรถไฟฟ้าสายแรกไปไม่นานเนี่ยฮะ นี่ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อนะทางเดิน ที่จะเชื่อมต่อกันระหว่างสถานีขนส่งตรงด้านนี้นะฮะใช้ทางเดินจุดเชื่อมต่อนี้แล้วก็จะ เดินไปยังจุดของสถานีรถไฟฟ้านะครับ เนี่ยตอนนี้นี่รถไฟฟ้าที่ Vietnam รถไฟฟ้าที่โฮจิมินห์เนี่ย ก็ยังให้บริการฟรีอยู่นะจะให้บริการฟรี เป็นระยะเวลาประมาณ1เดือนนะครับ จุดเชื่อมต่อนะฮะแล้วก็จุดทางนี้ก็จะเดินเข้าสู่ สถานีขนส่งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะพาทุกท่านมาชมคลิปบรรยากาศของ สถานีขนส่งเมียนดงแห่งใหม่นะเดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศด้านภายในพร้อมกันครับ ตรงนี้ก็ผมก็จะใช้บริเวณจุดทางเข้าออกบริเวณประตู1หรือว่าเกต ประตู A หรือว่าเกต A นะฮะในการเดินเข้าไปสำรวจบรรยากาศด้านภายในของ สถานีขนส่งเมียนดงแห่งใหม่นะครับ ตอนนี้นี่ก็เป็นช่วงบรรยากาศในเวลาเย็นนะฮะประมาณ 17:10 น.ตรงนี้นี่ก็จะเป็นพวก ศูนย์ของ เฟืองจางนะครับฟูต้าบัสนะฮะรถของบริษัทเฟืองจางก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ค่อนข้างจะ ได้รับความนิยมครับในการเดินทางที่ประเทศ Vietnam นะฮะ มีเส้นทางเดินรถไปยังหลากหลายพื้นที่นะครับสำหรับ บริษัทเฟืองจางนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมีคุณภาพด้วยนะฮะ แล้วก็ด้านนี้นี่ก็จะเป็นพื้นที่ด้านอาคารภายในครับค่อนข้างจะกว้างใหญ่พอสมควรครับ เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยจะมีทั้งสิ้น3ชั้นด้วยกันนะนี่ก็จะเป็นชั้นที่1นะฮะ ชั้นที่2แล้วก็ชั้นที่3แต่ตอนนี้รู้สึกว่าบริเวณพวกชั้นบนๆเนี่ยยังไม่ได้มีการ ทำพื้นที่อะไรมากมายนะครับส่วนใหญ่ก็จะ มีส่วนรวมอยู่จุดบริเวณชั้นล่างหรือว่าชั้น1ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเดินไปตรงนี้ครับนี่ก็มีเป็นเก้าอี้ไฟฟ้านะครับเก้าอี้เบาะนวดนะฮะ แล้วก็จะมีบริษัทรถต่างๆนะฮะ มีไปหลากหลายเส้นทางอันนี้เป็นของบริษัทเดินรถ คุมโหซัมโคนะครับ มีเดินทางไปดาลัดนะครับ มีเดินทางไปยาจางครับมีเดินทางไปฟันเทียสหรือว่ามุยเน่นะฮะ มีเดินทางไปที่หวุงเต่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของบริษัทเฟืองจางนะครับ เนี่ยมีไปหลากหลายเส้นทางนะครับมีไปดาลัดมุยเน่เกินเทอนะครับ แล้วก็ กาเมานะเนี่ยหลายที่เลยยาจางเวนะครับ บวนมาทวดนะฮะดานังก็มี นะก็มีให้เลือกใช้บริการกันได้นะครับ ตรงจุดนี้นี่ก็จะเป็นจุดของ ร้านกาแฟร้านคาเฟ่นะครับแล้วก็มีขนมขายนะครับ เนี่ยก็จะมีจุด คาเฟ่หรือว่าร้านเครื่องดื่มร้านกาแฟนี่มาให้ตั้งบริการนะครับ ขายกันอยู่ในสถานีนะฮะ ก็จะมีเมนูพวกขนมปังบันหมี่อะไรพวกนี้นะครับ มีหลากหลายเมนูเหมือนกันขนมก็มีนะฮะ แล้วก็จุดตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดเกต ทางออกนะครับที่จะ ไปยังจุด ขึ้นรถบัสนะครับจะใช้บริเวณจุดทางออกตรงนี้นะเกต M นะฮะ จุดของขาออกนะฮะ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นรถของคุมโหซัมโค รถของบริษัทเฟืองจางนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดขาออกนะ นี่ก็จะเป็นร้านค้าร้านขนมนะครับ ส่วนจุดขาเข้าเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่บริเวณพื้นที่ชั้นล่างนะครับ จะมีชั้นใต้ดินอีกนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นที่1แล้วก็จะมีข้อมูลบอกจุดต่างๆนะครับ จุดประชาสัมพันธ์จุดจำหน่ายตั๋วนะฮะเดินเลี้ยวขวาห้องพยาบาลห้องน้ำนะครับ มีจุดของลิฟต์นะฮะ ก็ถือว่าเป็นสถานีค่อนข้างจะกว้างนะครับแล้วก็เปิดให้บริการมาได้ไม่นานเท่าไหร่ เนี่ยร้านขายยานะครับ ที่ตั้งอยู่ภายในสถานีขนส่งเมียนดงแห่งใหม่ ก็เป็นสถานีขนส่งที่สร้างขึ้นมาก็เพื่อรองรับการเชื่อมต่อการเดินทางกับ รถไฟฟ้าที่โฮจิมินห์นะฮะ ก็สำหรับ สถานีรถไฟฟ้าที่จะเชื่อมต่อกับสถานีขนส่งเมียนดงแห่งใหม่ตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นสถานีซ้วยเตี่ยนนะครับ รถไฟฟ้าของโฮจิมินห์นี่สายแรกนี่ก็เปิดให้ทำการแล้วนะครับ จะเริ่มจากสถานีเบนถันก็อยู่ตรงใจกลางเมืองนะครับอยู่ในเขตหนึ่งนะอยู่ตรงพื้นที่แถบตลาดเบนถันนะฮะแล้วก็จะใช้เวลา เดินทางประมาณ 30-40 นาทีครับ ในการมาที่เนี่ยนะครับสถานี ขนส่งเมียนดงแห่งใหม่ซึ่งจะเชื่อมต่อกับสถานีซ้วยเตี่ยนนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นสถานีสุดท้ายนะฮะในเส้นทางรถไฟฟ้าสายแรกของโฮจิมินห์ เนี่ยก็พอมีผู้โดยสารมา นั่งรอรถบัสนะครับบางคนนี่ก็ เดินทางด้วยตอนกลางคืนนะครับก็เป็นรถนอนนะฮะ ผู้โดยสารวันนี้นี่ก็อาจจะมีไม่มากเท่าไหร่ นะครับ ช่วงวันหยุดยาวของ Vietnam นี่ก็จะเป็นช่วงเต็ดนะฮะตรงนี้นี่ก็จะเป็น จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารนะเนี่ยครับก็จะมีบอกนะว่าจะไปเมืองไหนจังหวัดไหนนะครับ เนี่ยไปบินท่วนนะฮะ บางเมืองนี่ผมอ่านไม่ออกนะไม่ค่อยคุ้นนะครับแต่เมืองไหนคุ้นนี่ก็จะพอทราบนะฮะ ตรงนี้นี่ว่างเปล่าเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารเช่นเดียวกัน เนี่ยครับเดินชมบรรยากาศกันมาเรื่อยๆนะครับ Ticket Area นะฮะ จุดจำหน่ายตั๋วโดยสาร ก็เป็นสถานีที่ค่อนข้างจะกว้างอยู่พอสมควรนะครับสำหรับ สถานีขนส่งเมียนดงแห่งใหม่ ส่วนสถานีขนส่งแห่งเดิมนะครับหรือว่าแห่งเก่าเนี่ยยังไม่ถูกยุบไปนะครับ จะอยู่จากตรงนี้เนี่ยห่างกันไปประมาณ 17-18 กิโลนะฮะตรงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นสถานีขนส่งที่ใหญ่ที่สุดในนครโฮจิมินห์ด้วยนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อรองรับการเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้านะฮะแล้วก็เชื่อมต่อการเดินทางจาก ใจกลางเมืองสู่ย่านโซนชานเมืองนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ห่างจากบริเวณใจกลางเมืองโฮจิมินห์เนี่ย ประมาณ นั่งรถไฟฟ้าเนี่ยใช้เวลาประมาณ 30-40 นาทีนะฮะ พอมีรถไฟฟ้านี่ก็สะดวกสบายนะครับ การเดินทางเชื่อมต่อนี่ก็ง่ายขึ้นนะครับจากใจกลางเมืองสู่ย่านชานเมือง นะครับ ข้างบนนี่ก็ยังไม่เปิดให้บริการนะครับ แต่สถานีก็ค่อนข้างจะกว้างพอสมควรนะฮะเอาครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศบริเวณจุด บริเวณชั้นด้านล่างกันต่อนะฮะ เอาครับเดี๋ยวมาชมบรรยากาศบริเวณจุด ที่ชั้นใต้ดินนะครับ บันไดเลื่อนตอนนี้นี่ก็ยังไม่ เปิดให้บริการนะครับต้องเดินขึ้นลงเอาเองนะฮะ ยังไม่ได้เปิดระบบให้บริการ ก็หลายอย่างอะไรก็ยังดูไม่ค่อยลงตัวนะครับสำหรับสถานีขนส่งเมียนดงแห่งใหม่ บรรยากาศนี่กว้างใหญ่แบบนี้แต่ยังใช้งานได้ไม่คุ้มค่าเนี่ยนึกถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรของบ้านเรานะฮะ สถานีค่อนข้างจะใหญ่โตเลยแต่ก็ การใช้งานนี่ยังไม่คุ้มค่านะครับตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดพื้นที่ของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่นี่ให้บริการฟรีนะไม่มีการเก็บค่าใช้จ่าย นี่ก็จะเป็นจุดของ บริเวณโซนชั้นใต้ดินนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นี่ก็จะเป็นที่ทำการของเฟืองจางนะฮะบริษัทเดินรถขนส่งที่ได้รับความนิยมใน Vietnam ครับ สัญลักษณ์เด่นๆเนี่ยก็จะเป็นสีส้มนะฮะ รถของบริษัทเฟืองจางส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีส้มนะครับ ก็จะมีทั้งเป็นรถบัสแล้วก็พวก รถมินิบัสนะครับ ด้านฝั่งตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุด อาคารจอดรถนะครับหรือว่าลานจอดรถนะฮะ จะมีจุดจอดทั้งรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับแต่ส่วนใหญ่นะเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยจะเห็นมอเตอร์ไซค์มากกว่านะ เพราะว่าที่ Vietnam เนี่ย นิยมในการขี่มอเตอร์ไซค์กันค่อนข้างมากนะครับ รถยนต์นี่เปรียบเสมือนกับประชากรส่วนน้อยไปเลยนะฮะ แต่ก็จอดอยู่ด้านหน้าเนี่ยส่วนมอเตอร์ไซค์นี่ก็จะอยู่บริเวณโซนด้านหลังนะครับ จุดของ ลานจอดรถนะฮะ ก็กว้างอยู่เหมือนกันครับ รองรับรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวออกไปชมอีกจุดหนึ่งนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดขาเข้านะพวก รถบัสที่เดินทางมาจากต่างเมืองนี่ก็จะมาจอดส่งผู้โดยสารกันบริเวณตรงนี้ฮะก็เปรียบเสมือนจุด อาคารขาเข้าไปเลยนะครับสำหรับบริเวณพื้นที่โซนชั้นใต้ดินของสถานีขนส่งเมียนดงแห่งใหม่ นะครับก็จะมีรถของบริษัทรถต่างๆนะครับ สีส้มนี่ก็แน่นอนครับเป็นของบริษัทเฟืองจางนะฮะ ฟูต้าบัสแอร์ไลน์ ส่วนสีแดงสีขาวนะครับสลับกันนี่ก็ จะเป็นของบริษัทคุมโหซัมโคนะฮะ นี่ครับบริษัทคุมโหซัมโค ด้านนอกตรงนี้นี่ก็จะเป็น ลานจอดของพวก รถบัสนะครับ ที่จะให้บริการที่สถานีขนส่งเมียนดงแห่งใหม่นะครับ ที่นี่เขามีรถเมล์ด้วยนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ผมเห็นมีรถเมล์นี่มาเข้าจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีขนส่งเมียนดงแห่งใหม่นะครับ เนี่ยครับจุดลานจอดรถของ สถานีขนส่งเมียนดงแห่งใหม่ครับก็เป็นเฉพาะของพวกรถบัสโดยสารนะ มีของคุมโหแซมโคนะครับแล้วก็ของบริษัทเฟืองจาง นี่ก็เป็นบรรยากาศ ส่วนหนึ่งนะครับของสถานีขนส่งเมียนดงแห่งใหม่ที่ผม มาถ่ายคลิปแล้วก็สำรวจบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็สำรวจบรรยากาศมาตั้งแต่บริเวณจุดทางเข้าด้านหน้าครับจนมาถึงบริเวณชั้นใต้ดินนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานีขนส่งที่จะเชื่อมต่อกับ รถไฟฟ้าสายแรกของที่โฮจิมินห์นะฮะ เป็นการเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้าซวยเตี่ยนนะครับ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศของสถานีขนส่งเมียนดงแห่งใหม่นะครับที่ตั้งอยู่ในนครโฮจิมินห์ของประเทศ Vietnam ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ